มาทุกคนพร้อมกับการสุ่มการันตีตู้ชิเอลอันเควสและคุณแม่เชียร์แมทนะคะ ตู้กอดมันไม่สนุกใช่ไหมเอาตู้นี้ก็ได้บันเทิงดี คุณแม่ก็ดีนะ เอ็น พี สองอ่ะ คุณแม่เลยนะ เฮ้ยเดี๋ยว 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 ชิเอล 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 เฮ้ยได้ชิเอลแล้วว่ะ
จากคลิปที่แล้วที่เราสุ่มการันตีตู้นั้นดันๆได้ดี ตอนนี้การันตีที่สอง เอาตู้นี้ดีไหม แต่ทุกคนดูนี่สิ <laughs> มันมีหมดแล้วอะ เอาไงดี มีหมดแล้วอะ เราก็แบบปีนี้บางคนบอกว่าให้เอาตัวใหม่ไปเลยใช่ไหม เล็งตู้หนึ่งไว้อะสิทุกคน หาแป๊บนี่ อันนี้ใช่ไหม นี่ตู้นี้ ยังไม่มีเลยสักคน แต่จริงๆก็อยากได้เมนมาอันนี้เพิ่มมาสิ อืม มีหลายตู้น่าสนใจอะ เขาบอกตู้เนี้ยน่าสน เพื่อเอาอาจารย์อาโอโกะ แต่เรามีบีบีไปแล้ว แล้วก็อีกตู้หนึ่ง อืม ตู้นี้เรามีสองในสาม เพราะฉะนั้นเอาอาจารย์อาโอโกะก็ได้ทุกคน foreigner เอาตู้นี้แหละ นะ ไม่พูดทั้งทำเพลง สุ่มเลยละกันนะ เป็นคลิปเสริม จริงๆหวังเคนชินแหละ แต่ถ้าบีบีดูไบออกมาก็ถือว่า เอ็น พี สอง เออ เงย เออ เงยช้าเลย เออ เงย เออ เงยช้า เออ เงย เออ เงย เสี่ยวฟู่เลยไหม อ่ะ มีอยู่คนเดียวแหละตอนเนี้ย ซุยฟู่นั่นเองนะคะ เอิง โอเค เอิงเงยฉะเอิงเงย ขอใครก็ได้รู้เรื่องเลย พีเทนเดอร์ อ๋อ เฟกเกอร์ เฟกเกอร์ อันนี้ไม่ค่อยโกรธเท่าไหร่เพราะว่า เออเงยชะเออเงย โอ้โหทำไม ซี อี มันเยอะมากเลยอ่ะ ซี อี สี่ดาวโค อันนี้ช้าแน่นอน เอาช้าหนึ่งเส้น แล้วช้า เออเงยชะเออเงย สามเส้นไม่ดูได้ไหมอ่ะ ชิหลีฟู่ เจ็บแผลมากเลยอ่ะ รู้สึกเจ็บ กาดาชายูกาดาจูชาชาจูชา ดูลุงเออยู่ด้วยตอนเนี้ย จูจ้าจ้าจูจ้า สี่โมงแล้วเหรอ โหส่งตอนสี่โมงเลย โหส่งตอนสี่โมงเลย ลุงมาซะด้วย จะออกใครละนั่นน่ะ โหส่งตอนสี่โมงเลย ใครวะ ปิดก่อน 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 ไม่มีเสียง ใครวะ อันนี้คือปิดอยู่นะ ทุกคนไม่เห็นน่ะ และพอหลังจากเปิดจอ เฮ้ย ใครวะ ปิดก่อน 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 ไม่มีเสียง ใครวะ อันนี้คือปิดอยู่นะ ทุกคนไม่เห็นน่ะ เฮ้ย Foreigner ตัวแรกในไอดี Foreigner ตัวแรกในไอดี
眩しいトンネルを抜けると、そこは見知らぬ研究施設だった。
โอ้โห อืม
ホラー映画かミステリー小説かって話よね。
เย้
どっちも好きだからいいけど。
ตุงตะตุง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 
こんにちは、カルデアの魔術師さん。
เอ้ย
サーバント・トラベラーじゃないか。サーバント・フォーリナー、青崎青子よ。
รู้แล้วทุกคน
事情は大体刷り込まれているから説明はしなくていいわ。
มันโหลดนานผิดปกติ
これからよろしくね。
ปีนี้โคตรคุ้มเลย โหเสียฟู่ <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้า เฮ้ย คุ้มอยู่นะ คุ้มอยู่เดีย อาจารย์นำ คุ้มมากเลย ดีใจอ่ะ เฮ้ย ลืม แต่ประเด็นตัวเอาโกอยู่ข้างๆ ไม่แต่โอกาสมันได้ยากอยู่แหละ เราก็เลยไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ อะ มานักใช่ไหม สักหน่อยก็ได้วะ
A few moments later.
โอเค ก็ การันตีรอบนี้คุ้มนะ คุ้มจริงๆ ไม่มีไม่มีอันไหนที่ เนี่ยรถไฟหน้าตัวแรกของห้าดาว เห็นคนบอกว่าให้ลองเล่นอาจารย์อาวุโกะจะเดี๋ยวก็จะลองเล่นดูนะ อืม โอเคละทุกคนคุ้มละ การันตีปีนี้คุ้มค่ามากเลย ทั้งบุซาชิ ทั้ง ตัวน้องชิเอล แล้วก็อาจารย์อาวุโกะคุ้มมากนะคะ แล้วก็ปีนี้ทำ success หนึ่งอย่างแล้วเนาะทุกคนก็คือ God Level ร้อยยี่สิบแล้วนะ ก็ เอ็น พี สองต่อไปแล้วนะ ลุย เอ็น พี สองต่อไปนะ โอเคไปแล้วทุกคนคุ้มค่ากับการันตีรอบนี้มากจริงๆ